สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำคัพเค้กสูตรง่ายๆแต่อร่อย แถมหน้าตาน่ารัก เหมาะกับเทศกาลวาเลนไทน์นี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูคัพเค้กในวันนี้ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือแป้งเค้กค่ะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ตรามงกุฎม่วงค่ะ ตามมาด้วยไข่ไก่เบอร์สอง สามฟอง ผงฟู น้ำมันรำข้าว หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายเม็ดเล็ก หรือว่าน้ำตาลทรายเบเกอรี่ นมสดรสจืด เกลือป่น กลิ่นวานิลา แล้วก็สุดท้าย เอส พี หรือว่าสารเสริมที่ช่วยให้ขึ้นฟูนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ มาเริ่มด้วยการร่อนแป้งกับผงฟูเข้าด้วยกันก่อนค่ะ ใส่ไข่ลงไปในชามผสมค่ะ สามฟองนะคะ ตามด้วยนมสดรสจืด กลิ่นวานิลา เกลือป่น น้ำตาลทราย และสุดท้ายแป้งกับผงฟูที่เราร่อนเอาไว้ค่ะ ใช้หัวตะกร้อตีให้เข้ากันก่อนนะคะ เวลานำไปตีกับเครื่องเนี่ย แป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายค่ะ ประมาณนี้นะคะ นำไปตีกันเลยค่ะ ทำการตีด้วยสปีดต่ำสุดประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ทำการปาดอ่างหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นก็นำ เอส พี ป้ายไปที่หัวตะกร้อนะคะ ตีด้วยสปีดสูงสุดประมาณห้านาทีค่ะ จะสังเกตเห็นว่าส่วนผสมฟูข้นแล้วก็เป็นสีขาวแบบนี้คือใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะตีด้วยสปีดกลางต่อไปค่ะ ในระหว่างที่ตีก็ให้เพื่อนๆเทน้ำมันลงไปเป็นสาย พอเทจนหมดนะคะ ก็ให้ตีด้วยสปีดกลางต่อไปอีกสองนาทีค่ะ ปาดอ่างหนึ่งรอบนะคะ และทำการตีต่อด้วยสปีดสูงสุด สามนาทีค่ะ ให้เพื่อนๆเช็คความข้นของแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งไหลลงเป็นสายแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าของใครแป้งดูข้นก็สามารถตีต่อไปได้อีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แป้งก็จะเหลวลงค่ะ ให้ดูนะคะ ไหลเป็นสายแบบนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ตีด้วยสปีดต่ำเพื่อตัดอากาศอีกหนึ่งนาทีค่ะ พอตีแป้งเรียบร้อยแล้วก็นำใส่ถุงบีบไว้ค่ะ จะได้บีบใส่พิมพ์ได้ง่ายๆนะคะ วันนี้พิมพ์ที่แม่ซีใช้จะเป็นถ้วยคัพเค้กขนาด ห้า เซนค่ะ แม่ซีจะชั่งเลยค่ะ ถ้วยหนึ่งนะคะ ให้หยอดแป้งลงไปสักประมาณ ยี่สิบสาม กรัมค่ะ ประมาณนี้นะคะ กระแทกพิมพ์เบาๆสัก สองถึงสาม ครั้งเพื่อไล่อากาศนะคะ จากนั้นเราจะนำไปอบโดยใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่าง เปิดพัดลมด้วยค่ะ เป็นเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ พอขนมสุกก็ให้กระแทกพิมพ์แรงๆสักประมาณ สอง ครั้งนะคะ เพื่อปรับโครงสร้างค่ะ จากนั้นก็พักไว้บนตะแกรงคว่ำไว้เลยนะคะ รอให้ขนมเย็นสนิทค่ะ ระหว่างรอเราก็มาตีวิปครีมกันค่ะ แม่ซีใช้วิปครีม non-dairy นะคะ ตัวนี้ค่ะ ซันวิป จากนั้นก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตีจนกระทั่งส่วนผสมขึ้นฟู แล้วก็ตั้งยอดแข็งค่ะ โอเคค่ะ ตีให้ตั้งยอดแข็งประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ตี speed ต่ำเพื่อตัดอากาศให้ส่วนผสมมันเนียนขึ้นประมาณหนึ่งนาทีค่ะ วิปครีมที่ตีได้เมื่อกี้แม่ซีนำแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เค้กเราก็เย็นสนิทแล้ว แม่ซีจะนำมาใส่ filling สตรอเบอรี่ค่ะ เป็นแบบสำเร็จรูปของเบสฟู้ดนะคะ ใส่ถุงบีบเอาไว้หัวบีบใช้แบบไหนก็ได้ค่ะ กดหัวบีบลงไปค่ะ แล้วก็บีบลงไป ประมาณนี้นะคะ ปาดเก็บ filling ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ นำวิปครีมออกมาจากตู้เย็นค่ะ ตักนะคะ พอประมาณ ปาดลงไปค่ะ ประมาณนี้ วิปครีมที่เหลือแม่ซีจะนำมาใส่ถุงครึ่งหนึ่งค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะผสมสีชมพูนะคะ ใส่ทีละนิดนะ คนให้เข้ากันค่ะ สีอ่อนๆประมาณนี้นะคะ มาเตรียมบีบหน้าเค้กกันเลยค่ะ แม่ซีใช้หัว สองดี นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ถุงวิปครีมลงไปค่ะ เตรียมบีบกันเลยค่ะ วิธีการบีบก็บีบลงไปตรงกลางก่อนนะคะ วนหนึ่งรอบ พอรอบสองให้ขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ ดูกันอีกทีชัดๆค่ะ บีบตรงกลางก่อน วน แล้วก็วนขึ้นไปหนึ่งรอบ ตกแต่งหน้าให้สวยงามค่ะ แม่ซีใช้สตรอเบอรี่นะคะ ผ่าครึ่งแล้วก็บั้งตรงขั้วให้สวยงามเหมือนรูปหัวใจอะค่ะ วางลงไปได้เลย และเกล็ดน้ำตาลตามชอบค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมัชเมลโล่ค่ะ รูปหัวใจนะคะ
คัพเค้กของเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ซีให้ดูเนื้อเค้กด้านในนะคะ แป้งนุ่มๆนะคะ ไส้แน่นๆ ครีมก็เต็มปากเต็มคำค่ะ เราลองมาชิมกันเลยนะคะ เนื้อเค้กจะมีความนุ่มละมุนลิ้นละลายในปากไปเลยค่ะ ส่วนไส้จะมีความหวานอมเปรี้ยวนิดๆ ตัดกับครีมด้านบนนะคะ ซึ่งมีความเบา หอมมัน ทานเพลินๆไม่เลี่ยนเลยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ